นี้ฮะเฮเลนครับ
ค่ะเฮเลนนะคะ มาจากเพจ Helenhex ค่ะ ก็ stream Valorant ค่ะ ช่วงบ่ายสองเป็นต้นไป แล้วก็ stream Among Us ช่วงสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ในวันนี้เรามาเล่นเกม Among Us กัน
อ่ะ
อย่า
โอ้โหสนุกมากนะเกมนี้
อ่ะค่ะที่สุด
เออ
ก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องว่ามาเป็นสตรีมเมอร์ได้ไงอะปกติเฮเลนเป็นลูกครึ่งอะไรครับ
เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีค่ะ
อย่างนี้คุณต้องได้ภาษาอิตาเลียน
นิดหน่อย
คุณลองแนะนำตัวเป็นภาษาอิตาเลียนได้ไหม
นิดหน่อย
อืม
ได้ <laughs> นิดหน่อยได้
อ่า Buongiorno tutti
แค่นี้เขาพูดว่าอะไรพี่ยาม
อ่ะ
ฮะอ๋อไปกินบอนชอนกับสิ
ไม่ใช่เขาบอกว่า
ใช่เหรอ
หิว
เขาบอกว่าชื่อเฮเลนนี่
อ๋อ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ทั้งคู่ก่อนที่จะเป็นสตรีมเมอร์คุณทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ขนาดนั้นเลย
จริงเหรอเฮ้ยแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นอาชีพที่สุภาพสตรีหลายๆท่านเนี่ยเขาใฝ่ฝันที่จะ
ใช่ เป็นแอร์โฮสเตส
ใช่
เป็น
อือหือ
นะฮะ
คุณได้ถึงจุดนั้นแล้วคุณรู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ก็พยายามสมัครมาสามปีตั้งแต่เรียนจบอะค่ะ เรียนจบใหม่ๆ อีโก้เราสูง เราก็จะไปสมัครแต่สายสายนอก
นะ
แบบอิมิเรตกาตาร์ใดๆ
อ๋อ
แล้วซึ่งเขาแบบ
โอ้โห
require ความ professional มาก
โอ้
เราก็คือแบบอยู่กับครอบครัวทำงานกับครอบครัวมาตลอด ก็ซึ่งก็ชิลๆสไตล์ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยเหมือนแบบเราไม่ไปคลิกกับเขาแล้วเหมือนมีโอกาสแล้วแบบเราก็พูดกับตัวเองเลยว่า สนามสมัครเนี้ยจะเป็นสนามสุดท้ายแล้วที่จะที่จะสมัครแอร์
อ๋อ คือแบบทิ้งทวนแล้ว
ก็คือเออสิบกว่ารอบภายในสามปีก็คือเราก็บอกแล้วเราสมัครแอร์เอเชีย
อืม
X ก็คือ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
อ่า
ทิ้งทวน
พูดกับตัวเองเลยว่าถ้าไม่ผ่านกูบ้าแล้วกูทำอะไรวันเนี้ย
อ่ะ
ไม่เป็นแอร์แล้วเป็นพัดลมแทนแล้วกัน
เออ เป็นอะไรก็ได้แล้วตอนนั้นอะ
เฮ้ย
เออ
แล้วก็คือได้เมลมาแบบ congratulations
อ๋อ
นี่เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยใครเขาจะเอายี่ดีเลย
ไปตรวจร่างกา ย
เอชอาร์
เอ
ดูอยู่ทำไงถ้า เอชอาร์
อเขาก็
เขาดูอยู่เขาทำไงเนี่ย
แล้วไม่แต่คือ look look แอร์เอเชียจะชอบแบบนี้
อ่า
ก็คือจะชอบแบบ entertain ได้เพราะเขาเป็น
ครับ
low cost แล้วเขาก็จะแบบ
อ๋อ
คือ get ป่ะว่าแอร์ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าทำให้ผู้โดยสารแบบ
มีความสุข
happy
นี่
happy
ส่วนใหญ่เขาไม่เห็น happy ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ถ้าเป็น
hap
เออ
ถ้าเป็นพี่ยามนี่ hap ไม่ต้องเอานะ
เออเดี๋ยว
อ่า ยัง
<laughs> แล้วไงต่อครับพอได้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 รับจดหมายมาว่าได้อีเมลว่าเฮ้ยเราได้แอร์แล้วโหนาทีนั้นทำอะไร
ก็พอ อ่า เราก็ นาทีนั้นก็คือกรีดก่อนก็คือ
กรี๊ดไหม กรี๊ดก่อน
แล้วไม่ตอนนั้นนะคือไปไปลองทำงานอีกที่หนึ่งแล้วตอนนั้นประชุมอยู่ด้วยตอนได้เมลแบบเมลมาวะแอบดูใต้โต๊ะแบบ
ครับ แล้วก็ลุกไปบอกกับเจ้านายตรงนั้นว่าหนูขอออกครับอ่ะแล้วที่มาที่ไปไงเป็นแอร์มันไม่ดีตรงไหนถึงต้องเป็นสตรีมเมอร์
เออ หนูขอลาออก อืม
ก็มันไม่ดีตรงโควิดเนี่ยแหละค่ะ คือชีวิต
อ๋อ
อ๋อ
แอร์มันก็ดีแหละ มันก็มีเงิน มันก็ดีอ่ะอืม
อ่า
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็คือโควิดเข้ามาด้วยความที่สายการบินของเฮมันบินเฉพาะต่างประเทศ
ไปยังไงมายังไงจับพลัดจับผลูถึงมาแบบสตรีมเมอร์
ก็ด้วยความที่เราชอบเล่นเกมอยู่แล้ว เราเริ่มเล่นเกมจริง ๆ จังๆ ตั้งแต่ช่วงมหาลัย เราเรียนนิติ เราเรียนนิติศาสตร์
อืม
มีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายสองคน
ครับ
อืม
อ่ะฮะ แล้วก็เราคนเดียว แล้วนางก็เก่งคอม
อืม
ก็คือไปเล่นคอมห้องนางแล้วคือ
เออ
อ่า
นางก็เล่นชวนเล่นเกม พอชวนเล่นเกมอ้าวเราก็เกมแรกที่เราเล่นก็คือ
ครับ
แอล โอ แอล
L O L
เกมแรกคือ แอล โอ แอล เลยตอนเรียนมหาลัย
ใช่
มัน
League of Legends
อ่า
League of Legends ใช่
อ่า
ครับ
แล้วพอเรามีแฟน แฟนเราสึกเล่น Dota
อ้าวโหมัน
สอง
อ๋ออ่า
คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันแต่ว่า
คล้าย
ด้วย
แฟนคนนั้นยังอยู่ถึงตอนนี้ไหม
โสดมาห้าปีแล้วค่ะ
นี่
อ่าแล้วแล้วแฟนเราเล่น Dota แล้วคือแบบเฮ้ยมาเล่น L ด้วยกันดิเฮ้ยมันด้วยความที่ get ว่ามันย้ายค่ายไม่ได้อะเราเราว่าเราตอนนั้นเราไม่เข้าใจแล้วบอก
ไม่ไม่เอา อ่าไม่เอา ครับ
แล้วแล้วแฟนมันก็เล่นกับเพื่อนแล้วเราอ่ะก็อยากแบบหนุนไงเนี่ย
อยากไปจอยกับเขา
เราก็แบบอยากแบบแฟนไม่ออกมาหาเข้าไปหาก็ได้
อ่
ก็เลย
อ่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง
า
อ่ะก็เลยเข้าไปสมัคร
ถูกต้อง
Dota แล้วให้มันสอนเล่น
อ่า
อ่า
แบบแล้วเราก็กลายเป็นว่าเราติด
อ๋อ
DotA เลย
เออ
อ๋อ
แล้วกลายเป็นว่าเราติดอ่า
โดตาโดตาโดตา
เออโดตา
แล้วกลายเป็นว่าเราติดเกมเลย
และไปยังไงมาไงถึงมาเล่น Among Us
ก็คือด้วยความที่เกมมันเพิ่งมาดังใช่ป่ะ
อ่า
ครับ
เราเห็นสตรีมเมอร์ฝรั่งเล่นเราก็แบบ
อ๋ อ
มันสนุกจังวะมันแบบมันเหมือนแบบเอาเพื่อนมาเยอะๆด้วยความที่เป็นคนเพื่อนน้อยนะคะคืออยากมีปฏิสัมพันธ์กับลูกเพจแหละก็เลยแบบ
อ่า
อืม
ให้ลูกเพจมาเล่นด้วยกันใครอยากเล่นก็เข้ามาใครอยากเล่นก็เข้ามาก็เลยเป็นที่มาของการ stream Among Us
โอ้โหอ่ะก็ถือว่ามีที่มาที่ไปฮะแบบไหนที่คุณรู้สึกว่าเจอแบบคนแบบปวดประสาทคุณมากที่สุดลูกค้าผ
แบบผู้โดยสารู้เออ
โดยสาร passenger
แบบไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไง
อ๋อ
แล้วก็แบบสมมติจะเครื่องจะลงเงี้ยคือ
อืม
อืม
ต้องเก็บของหมดทุกอย่างใช่ไหมเพื่อ
อ่า
อ่า
ที่แบบปั๊บเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ไม่ขัดแข้งขัดขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
ว่าการที่คุณเอากระเป๋าวางไว้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่คุณนะที่เดือดร้อน
อ๋อ อ่า
อืม
คนข้างในอีกอะทุกอย่างทำเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารหมดเลยไม่ได้
อืม
อืม
เกี่ยวกับแอร์เลยไอ้
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ไอ้คานบนนั้นอะมันรับน้ำหนักได้จำกัด
อ๋
แล้ว
อืม
อ
ถ้าเกิด turbulence หรือว่าอยู่ดีไอไอฝามันเปิดอะหรือว่าเกิด turbulence แล้วกระเป๋ามันไหลลงมา
เออ
คือคนคอหักอะไม่ใช่แอร์นะ
เออ
อ่า
คือคือพวกคุณนั่นแหละที่
อืม
อ๋
คอหักกันเอง
อืม
อ
เราพยายามที่จะลดความเสี่ยงในการเกิด incident ต่างๆนั่นแหละอืมแล้วทุกอย่างคือเพื่อคุณค่ะ
อืม
นี่
เออ
วันนี้รู้สึกไงบ้างที่พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Among Us เนี่ยในสถานที่ถ่ายทำรายการของเราเนี่ย
อ่า
รู้สึกไงบ้าง
ก็สนุกเลยอันดับแรกแล้วก็มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะที่ปกติเราก็เล่นกันแต่หน้าคอม
นะ อ่า
ครับ
นี่ก็เหมือนนั่งคุยกันกับหน้าจอตลอดมา
ออนไลน์ อ่า
อืม
เออแล้วพอมาได้เจอจริงๆมันก็เหมือนอะมันก็เป็นเป็นอีก feel นึงแหละ
อ่า
อ่าสุดท้ายครับฝากช่องทางอีกหนึ่งครั้งแล้วกันครับ
ก็ขอฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะคะก็จะเป็นเพจใน
อ่า
Facebook นะคะก็จะเป็น Helenhex นะคะก็ H E L E N แล้วก็
อืม
H E X แล้วก็ ไอ จี ก็คือ Helen Henle H E L E N H E N L E
เอานี่ขอบคุณเฮเลนมากครับขอบคุณครับ